ปรากฏการณ์หมอนทองฟีเวอร์ แฟนบอลทะลักกว่า หนึ่งหมื่น คน ชมเกมกระชับมิตร ระหว่างทีมหมอนทองวิทยากับทีมสาลิกาพังงา เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดปรากฏการณ์สุดคึกคักในวงการฟุตบอลเยาวชนจังหวัดพังงา เมื่อที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา อำเภอเมืองพังงา แฟนบอลทุกรุ่นอายุ โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนและเด็กเล็ก แห่เข้าชมการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรอย่างล้นหลามกว่า หนึ่งหมื่น คน จนเกิดกระแสที่ถูกขนานนามว่าหมอนทองฟีเวอร์ สนามแทบแตกตั้งแต่บริเวณประตูทางเข้า อัฒจันทร์ ไปจนถึงรอบสนามและลู่วิ่ง การแข่งขันดังกล่าวเป็นเกมกระชับมิตรระหว่างทีมฟุตบอลหมอนทองวิทยา จากอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา กับทีมสาลิกา โรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา ซึ่งจัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา นำโดยนายบำรุงปิยนามวานิช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา เพื่อส่งเสริมกิจกรรมกีฬา และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนในพื้นที่ ก่อนเริ่มการแข่งขัน นายบัญชาธนูอินทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา ให้เกียรติกล่าวต้อนรับทีมเยือน และร่วมชมการแข่งขัน ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความคึกคักและเสียงเชียร์ดังกระหึ่มตลอดทั้งสนาม รูปเกมการแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกและเร้าใจ โดยทีมหมอนทองวิทยาโชว์ฟอร์มเหนือชั้น เปิดเกมบุกอย่างต่อเนื่อง แม้ทีมเจ้าบ้านสาลิกา โรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา จะมีผลงานล่าสุดคว้าแชมป์ฟุตบอล สิบเอ็ด คนภาคใต้ แต่ยังไม่ถนัดกับการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คน ส่งผลให้ทีมหมอนทองวิทยา เป็นฝ่ายเอาชนะไปอย่างขาดลอย สามศูนย์ ท่ามกลางเสียงเฮและกำลังใจจากกองเชียร์ที่เดินทางมาติดตามเชียร์อย่างเนืองแน่นบรรยากาศตลอดทั้งงานเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความสุข ความสนุกสนาน และความประทับใจ นับเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ด้านฟุตบอลเยาวชนที่สร้างสีสัน กระตุ้นการท่องเที่ยว และปลุกกระแสกีฬาฟุตบอลให้กับจังหวัดพังงาได้อย่างคึกคักและน่าจดจำ